สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะเห็นพี่ๆเรียกร้องกันนะคะอยากได้องค์ละสองร้อยอีกนะคะวันนี้นะคะก็จัดไปเลยนะคะพี่ทั้งคลิปเลยนะคะองค์ละสองร้อยพร้อมส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสรรพสิทธิประสงค์ เป็นเนื้อทองแดงปีสองห้าหนึ่งสองท่านเจ้าคุณนวัดเทพศิรินทร์ปลุกเสกเป็นเนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมรุ่นแรกเป็นเนื้อทองแดงรมดำองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดเป็นเนื้อทองแดงองค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเกษมสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางปีสองห้าสามแปด ครบเจ็ดรอบเป็นเนื้อฝาบาทองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญธนาคารศรีนครหลวงพ่อสุด วัดกาหลงปีสองห้าสองหนึ่งเป็นเนื้อทองแดงรมดำองค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนปีสองห้าหกหนึ่งเป็นเนื้อทองแดงองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหน้าวัวใหญ่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปีสองห้าหนึ่งหกเป็นเนื้อทองแดงองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อสูตรวัดกาหลงปีสองห้าสองหนึ่ง ออกวัดลวกเป็นเนื้อทองแดงองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีปีสองห้าหนึ่งสองเป็นเนื้อทองแดงองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมรุ่นปลดหนี้ปีสองห้าสามหกเป็นเนื้อฝาบาทตอกโค้ดองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาเนื้อผงเศรษฐี เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้เลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาเนื้อชินตอกโค้ด หลังจานอักขระยันไม่ทราบที่องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ฝั่งเพชรหน้าทั่งนะคะพี่พิมพ์ห้าแชะ วัดศรีมหาโพธิ์จังหวัดปัตตานีองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จปกโพ วัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรีเป็นเนื้อผงสะดุ้งกลับ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น นางกวักหล่อโบราณเนื้อทองผสม หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น เขี้ยวเสือจานักขระยานใต้ฐาน สภาพใช้นะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อดิน พิมพ์สองหน้านะคะหลวงพ่อเชยวัดท่าควาย องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพุทธชินราช ก้นอกเรา เป็นเนื้อสำริดนะคะพี่สภาพใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายวัดศิลขันธ์จังหวัดอ่างทอง หลังยันนูนนะคะพี่ เจ้าคุณนอปลุกเสก องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งหล่อโบราณเนื้อทองผสม ตอกหมายเลข เก้าหกเก้าใต้ฐานนะคะ สภาพสวยนะคะพี่องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ มีกิ่งด้านในนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพรหมกระไหลทอง เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้เลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ สวยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพุทธปางซ่อนหา หลังยันนะคะพี่ เนื้อผงลงรักเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผนเนื้อผงฝังพลอยตะกรุด หลวงปู่ทิมวัดพระขาวปีสองห้าห้าสองนะคะพี่กล่องเดิมองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพัดยศรุ่นแรกปีสองห้าหกสี่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เป็นเนื้อกระไหลทองหน้าเงินนะคะพี่ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะกล่องสีเขียวนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตารุ่นแรกรวยเงินล้านหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เป็นเนื้อผงฝังพลอยแดงนะคะปีสองห้าหกหกองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยนะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น สิงห์มหาเมตตารุ่นพิเศษหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเป็นเนื้อกระไหลทองกล่องเดิมนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสิ่งด้านในนะคะ สวยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อเนื้อผงรุ่นหนึ่งหลวงปู่พิมพา วัดหนองตางูจังหวัดนครสวรรค์กล่องเดิมนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี เป็นเนื้อผงใบลานฝังตะกรุดเงินคู่กล่องเดิมปีสองห้าห้าห้า ออกวัดถ้ำสิงโตนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น พระชุดหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคเป็นเนื้อดินนะคะพี่ครบชุดหกองค์พิธีเสาห้ากล่องเดิมนะคะ กล่องนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะ ได้หกองค์เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ